คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ คนที่เสียไปแล้ว ยังใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเหมือนเดิม ทั้งชงกาแฟในตอนเช้า รดน้ำต้นไม้ในตอนเย็น ทั้งที่เขาเนี่ยได้จากพวกเราไปแล้ว เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง ที่ครอบครัวเขาเนี่ยอยู่ที่ถนนนาคนิวาสในกรุงเทพของเรานี้เองครับ กับเรื่องราวที่มีชื่อว่า ตาคนนั้นในบ้าน ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว ปิดไฟได้เลยครับ ใส่หูฟังให้พร้อม ชวนกันมาสร้างบรรยากาศ แล้วปล่อยใจไปกับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ได้เลยครับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกส่งต่อมาจากคุณวีครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาเอง เรื่องมันเริ่มต้นในบ้านหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ที่ถนนนาคนิวาสในเขตลาดพร้าวที่เราคุ้นเคยกันดี บ้านของคุณวีจะเป็นบ้านเดี่ยวที่ตั้งอยู่ในโซนชุมชน โดยบ้านของคุณวีจะเป็นบ้านหลังสีขาว มีรั้วสีเขียวมีสวนหน้าบ้าน ซึ่งจะมีต้นมะม่วงอยู่ต้นหนึ่ง คุณวีเขาเล่าว่าบ้านหลังนี้ เคยเป็นบ้านที่อบอุ่นมากตอนที่เขายังเป็นเด็ก ในครอบครัวของคุณวีก็จะประกอบไปด้วยตาสม ยายมาลี คุณอีทที่เป็นลูกสาว แล้วก็คุณพงษ์ที่เป็นลูกเขย แล้วก็จะมีหลานอีก2คนคือคุณวีและคุณวัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะอยู่รวมกันที่บ้านหลังนี้ตาสมเนี่ยแกเป็นคนค่อนข้างใจดีครับ รักเพื่อนฝูง คนในซอยจะรู้จักแกดีเลยว่าแกเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบช่วยเหลือทุกคนที่มาขอความช่วยเหลือ แต่ด้วยความที่แกเป็นทหารเก่าเนี่ย เวลาแกพูด เสียงแกเลยค่อนข้างจะดัง แต่ทุกคนในซอยก็รักแกมากนะครับ และแล้วเนี่ยตาสมก็เสียไปอย่างสงบทิ้งไว้แค่ความทรงจำดีๆให้กับลูกหลาน งานศพของตาสมเองจัดขึ้นแบบเรียบง่ายที่วัดลาดพร้าว โดยมีระยะเวลาจัดงานอยู่ที่7วัน แต่ด้วยความที่คนแถวนั้นเนี่ยเขารู้จักแก ตั้งแต่ซอยที่แกอยู่ ซอยข้างๆ หรือแม้ตรงข้ามเขตเองเนี่ย ก็มาร่วมงานของแกจนศาลาแน่นทุกวันทุกอย่างฟังดูดีแล้วเหมือนจะจบลงใช่ไหมครับ ระหว่างวันที่ช่วงพิธีศพเนี่ยกำลังจัดอยู่ ในบ้านก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเพราะคนในบ้านเนี่ยเขาเริ่มเห็นตาสมกลับมาวนเวียนอยู่ในบ้านอีกครั้ง คืนวันหนึ่งในช่วงเวลาจัดงานศพ ยายมาลีกำลังเก็บของเก่าๆของตาสมเนี่ย ใส่กล่อง เพื่อนำไปบริจาค ซึ่งในตอนนั้นยายมาลีก็นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเพียงคนเดียวในบ้านเพราะพ่อแม่ของคุณวีกับคุณวันเนี่ยออกไปทำงาน ส่วนตัวเด็กๆเองก็ไปโรงเรียน ตอนนั้นน่าจะกำลังเดินทางกลับบ้านกันอยู่ บรรยากาศในบ้านเรียกได้ว่าเงียบเหงามาก เสียงที่เล็ดลอดเข้ามาในบ้านเนี่ย หลักๆก็จะมีมาจากคนในซอย เด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นหยอกล้อกันอยู่ในซอย แล้วที่หน้าต่างเนี่ย ยายมาลีแกสังเกตเห็นเงาคนแก่คนหนึ่ง นุ่งผ้าขาวม้า ดูค่อนข้างจะคุ้นตา เพราะท่านั่งไขว่ห้างของแกเนี่ย มันทำให้ยายมาลีนึกถึงตาสมทันที แต่พอมองดีๆเนี่ย ยายมาลีแกบอกว่า เหมือนเห็นเงานั้นลุกขึ้นเดิน ไปหยิบสายยางที่กองอยู่บนพื้น แล้วก็มารดน้ำต้นมะม่วง ยายมาลีแกก็ตกใจ ตอนนั้นแกบอกว่า แกเกือบจะช็อกเลยนะครับ เพราะนอกจากเรื่องตาสมเนี่ย แกคิดว่าหรือจะเป็นโจรที่เข้ามาในบ้านแกหรือเปล่า ยายมาลีเลยวิ่งไปหยิบโทรศัพท์ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีโทรศัพท์บ้าน ที่โทรกันครั้งละ3 บาทนั่นแหละครับ ยายมาลีแกรีบไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาคุณอีทกับคุณพงษ์ว่า มีใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้านของเรา แต่จังหวะที่แกกำลังโทรศัพท์ แกก็พยายามหันกลับไปมองนอกหน้าต่างนะครับ แล้วก็พยายามชะโงกไปดูว่า เงานั้นยังอยู่ไหม แต่ปรากฏว่าเงานั้นหายไปแล้วครับ และสายยางที่วางอยู่เฉยๆเนี่ย มันดันถูกพาดอยู่กับโต๊ะไม้หินอ่อน แล้วก็มีน้ำเปิดอยู่ด้วย ด้วยความที่ยายมาลีแกเป็นคนเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเนี่ย แกก็พนมมือขึ้นมา แล้วก็บอกว่า ถ้าตาสมมาดี มาดูแลครอบครัวมาดูแลลูกหลาน ก็ให้แกเข้ามาได้เลย แต่ถ้าแกมาร้ายเนี่ย ให้ไล่แกไปให้ไกลที่สุด พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้อากาศ หลังจากนั้นเนี่ยคนในบ้านก็เริ่มเห็นตาสมอีก อย่างเช่นคุณพงษ์ที่เป็นลูกเขย กิจวัตรในตอนเช้าแกจะตื่นขึ้นมาซักผ้า ตากผ้าทำงานบ้าน แล้วก็จะไปกินกาแฟในห้องครัว ตอนที่คุณพงษ์เนี่ยเขากำลังเปิดประตูกำลังจะเข้าไปในห้องครัว แกกำลังเห็นตาสมเนี่ย ชงกาแฟกำลังกดน้ำร้อนที่กาน้ำร้อนเลย แล้วก็กำลังจะเดินออกไปอ่านหนังสือพิมพ์ที่ใต้ต้นมะม่วง คุณพงษ์แกก็ชะงัก แล้วแกก็ขยี้ตา ปรากฏว่า ตาสมเนี่ยหายไปแล้ว คุณพงษ์เล่าว่านี่คือกิจวัตรประจำวันของตาสมเลย แกทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ที่มันไม่เหมือนเดิมคือทุกคนรู้ว่าตาสมเนี่ยแกจากเราไปแล้ว คนในบ้านก็ไม่ค่อยกล้าพูดถึงเรื่องนี้กัน พอลึกๆเนี่ยก็กลัว แต่เรื่องที่ทำให้คุณวีเนี่ยรู้สึกขนลุกที่สุดเรื่องหนึ่งเลยก็คือ เรื่องที่วินมอไซค์เขาถามคุณวีว่า น้องๆ ทำไมบ้านน้องอ่ะ มีคนแก่คนหนึ่งเขานอนดึกจังอ่ะ ตอนนั้นพี่เคยขับผ่านมาแถวเนี้ยตอนตี 2กว่ากำลังจะเข้าบ้าน พี่เห็นแกเดินทำนู่นทำนี่อยู่ในบ้านตลอดเลยนะ ตอนนั้นพอคุณวีเขาได้ฟังเขาก็ขนลุกวาบขึ้นมาเลย พอเรื่องที่พูดเนี่ย พี่วินเขาไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตาสมเลยนะครับ แล้วคุณวีก็เลยถามอีกว่า แล้วคนแก่คนนั้นผู้หญิงหรือผู้ชาย พี่วินบอกว่า เหมือนจะเป็นคนแก่ที่เป็นผู้ชายนะเดินหลังค่อมๆเดินไปเดินมากวาดบ้านถูบ้าน พอคุณวินเขาได้ยินเนี่ยก็ไม่รู้จะตอบกลับยังไง ได้แต่ยิ้มแห้งๆแล้วก็ตอบกลับไปว่า แกน่าจะนอนไม่หลับมั้งครับคนแก่ก็แบบนี้ แล้วพอพูดจบปุ๊บคุณวินก็รีบยัดเงินเข้ามือพี่วิน แล้วก็รีบเดินเข้าบ้านไปเลย คนในละแวกนั้นก็ลือกันตามภาษาว่ายิ่งดึกมากเท่าไหร่เนี่ย ตาสมแกก็ยิ่งโผล่มาแปลกมากขึ้นเท่านั้น อย่างคืนหนึ่ง คนที่บ้านตรงข้ามเขามองลงมาจากชั้นสอง เห็นตาสมเนี่ยกำลังกวาดลานบ้านอยู่ คนที่อยู่บ้านตรงข้ามเนี่ยเขาก็บรรยายให้ฟังว่า ตอนตาสมแกกวาดหน้าบ้านอยู่เนี่ย แขนแกก็ขยับตามจังหวะการกวาด แต่พอสังเกตดีๆ จากเอวลงไปเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนั่นหมายถึงว่าตั้งแต่เอวลงไปถึงเท้าเนี่ยไม่มีอะไร เหมือนกับว่าแกลอยอยู่ แล้วก็เหมือนถูกตัดช่วงล่างหายไปในอากาศ สำหรับหลานสาวอย่างคุณวันเองตอนเธอน่าจะประมาณสัก4 ขวบ เป็นวัยที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ คุณวันเธอเกิดหิวน้ำในตอนกลางคืน เลยให้คุณอีทที่เป็นคุณแม่เนี่ยพาเดินออกมากินน้ำจังหวะที่คุณอีทกำลังเปิดตู้เย็นหยิบน้ำออกมาเทใส่แก้ว คุณวันเธอก็วิ่งไปหาเก้าอี้ไม้แล้วก็พูดขึ้นมาว่าตาหิวน้ำไหม ตอนนั้นคุณอีทได้ยิน รีบวิ่งไปคว้าคุณวันขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปห้องยายมาลี แล้วก็ปลุกยายมาลีขึ้นมาเลยพร้อมกับบอกว่า แม่แม่พ่อเขามาหา เมื่อกี้ เจ้าวันคุยกับใครก็ไม่รู้ ยายมาลีก็ตกใจเปิดไฟแล้วก็เดินออกมาตรงห้องครัว แกก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าจะมาก็มาดีๆลูกหลานมันกลัวเห็นไหมถ้ามาแบบเนี้ยไม่ต้องมานะ แล้วเก้าอี้ไม้เนี่ยมันก็ดันโยก แต่ไม่ได้เป็นการโยกแรงนะครับเป็นการโยกแบบช้าๆเหมือนเป็นการบอกว่า รู้แล้ว เรื่องของตาสมเนี่ยไม่ใช่แค่คนในบ้านที่พบนะครับ คนในชุมชนแถวนั้นเองก็เห็น จนกลายเป็นว่าบ้านของคุณวีถูกขนานนามว่าเป็นบ้านผีตาสมเลย แล้วเรื่องเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องการเจอแบบจะๆเพราะในฝันแกก็เข้าไปหาเหมือนกัน อย่างเรื่องของหลานชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกของน้องสาวคุณอีทชื่อน้องเต้ น้องเต้เนี่ยเล่าให้ฟังว่าเขาฝันเห็นตาสมค่อนข้างบ่อย ยิ่งช่วงงานศพเนี่ย ยิ่งฝันเห็นบ่อยมาก อย่างเช่นคืนแรกๆน้องเต้จะฝันเห็นตาสม ใส่ชุดแบบที่แกชอบใส่เลยคือผ้าขาวม้า แล้วก็เสื้อยืด ยืนอยู่ตรงปลายเตียงหน้าเศร้าๆ แล้วก็พูดว่าเต้ ช่วยตาหน่อย ตาอยากได้แว่นตาที่โต๊ะ มันอยู่ตรงข้างเก้าอี้โยก แต่ที่น่าแปลกคือ หลังจากที่ทุกคนฟังความฝันของน้องเต้เนี่ย แล้วเดินไปที่โต๊ะนั้น ปรากฏว่าแว่นตาของตาสม ก็อยู่ที่โต๊ะนั้นจริงๆ แล้วคืนก่อนคืนสุดท้ายของงานศพตาสมเนี่ย คุณวีเขาก็ไม่ได้ไปร่วม ปรากฏว่าในคืนนั้นเนี่ย คุณวีก็ได้ยินเสียงสองอย่างนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะน่ากลัวเลยก็คือ 1. บ้านของคุณวีเขาจะมีแคร่หนึ่งตัว ซึ่งตาสมเนี่ยจะใช้นอนทุกคืน แม้กระทั่งวาระสุดท้ายของแก แกก็เสียที่แคร่ตัวนั้น ปรากฏว่า มันมีเสียงเหมือนคนนั่งแล้วไม้มันลั่น แล้วก็มีเสียงพัดลมเก่าๆเนี่ยเปิด คุณผู้ฟังลองจินตนาการนะครับ พัดลมตัวเนี้ยมันเก่ามาก เป็นพัดลมที่ตาสมเนี่ยแกห่วงมากเลย แล้วก็รักมากเพราะพัดลมตัวเนี้ยอยู่กับแกมาตั้งนาน ตั้งแต่สมัยที่แกยังเป็นทหารไปรบที่เวียดนามกลับมา แกก็ได้พัดลมตัวเนี้ยกลับมาด้วย ซึ่งพัดลมตัวเนี้ย มันจะถูกซ่อมแล้วซ่อมอีก จนแม้กระทั่งเสียงของมันเนี่ยจะดังมากเวลาเปิด แล้วเสียงเนี่ยมันก็ดังขึ้น ทำให้คุณวีเนี่ยเขาตกใจเลยเพราะแกอยู่คนเดียวในบ้าน ทุกคนไปร่วมงานศพหมด แล้วก็อีกเสียงหนึ่งที่คุณวีได้ยินคือเสียงไขกุญแจ เป็นการไขกุญแจตู้เก็บของครับ ตู้เก็บของเนี้ย มีตู้เดียวในบ้าน แล้วก็ตอนนี้เป็นตู้ที่เก็บรูป ของตาสม คุณวีทำอะไรไม่ถูกเลยครับปิดประตูห้องนอนแล้วก็ล็อกเลย กระโดดขึ้นไปบนเตียงแล้วก็คุมโปง เพราะตอนนั้นเขาไม่รู้จริงๆว่าเขาจะต้องทำยังไง แกอยู่อย่างนั้นจนทุกคนเนี่ยกลับมา เล่าให้กับทุกคนฟังทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ยายมาลีด้วยบอกว่า ตาเขากลับมาบ้าน ยายมาลีเลยบอกว่า หรือเขากลับมาเอาของ แล้วเขาก็คงใกล้จะไปแล้วแหละ แล้วคืนสุดท้ายของพิธีศพครับ พอทุกคนกลับมาถึงบ้านเนี่ยในคืนวันนั้นเป็นคืนที่พายุเข้าฝนตกหนักแล้วก็ลมเนี่ยค่อนข้างแรง จู่ๆคนในบ้านได้ยินเสียงดังโครมจากหน้าบ้าน วิ่งออกไปดูกลายเป็นว่า ต้นมะม่วงต้นใหญ่ตรงหน้าบ้านเนี่ย มันโดนฟ้าผ่า แล้วต้นมะม่วงต้นเนี้ยตาสมแกปลูกมาตั้งแต่ต้นมันเล็กๆจนตอนนี้ต้นมันใหญ่มาก แล้วสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยมันก็เกิดขึ้น ท่ามกลางฝนตกโหมกระหน่ำ มีเงาของคนแก่คนหนึ่งยืนอยู่ที่ต้นไม้ สภาพแกยืนคอตก เหมือนคนเสียใจ แล้วฟ้าก็ผ่าพอฟ้าผ่าเปี้ยงทุกคนก็สะดุ้ง แล้วก็หันไปมองหน้ากัน ปรากฏว่าพอหันกลับมาเนี่ยเงาของตาสมก็หายไปแล้ว แล้วหลังจากเหตุการณ์ที่ต้นไม้ล้ม ตาสมเนี่ยมาบ่อยขึ้นมาก ชัดขึ้นมาก บางคืนได้ยินเสียงคนลากเก้าอี้มาโยก บางทีก็มีกลิ่นธูปจางๆหรือบางคืนได้ยินเสียงกระซิบข้างหู แต่เป็นเสียงที่ฟังเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วที่น่ากลัวที่สุด น้องเต้ฝันเห็นคุณตาบ่อยขึ้น คุณตาถือรูปครอบครัว แล้วแกก็ยิ้มอย่างมีความสุขเลย หลังจากที่ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปได้ไม่นาน มีอยู่คืนหนึ่งคุณวีเขาตื่นมากลางดึก พอลืมตาตื่นเนี่ยก็ตกใจสะดุ้งเลย เพราะที่ปลายเตียงเนี่ยเขาเห็นว่ามีคนแก่คนหนึ่งยืนอยู่ เหมือนตาสมเลย แกถือรูปครอบครัวแล้วก็ยิ้มครับ พร้อมกับบอกคุณวีว่าตาจะไปแล้วนะ ตารักทุกๆคนเลยฝากดูแลครอบครัวตาด้วย แล้วคุณวีก็รู้สึกตัวอีกทีตอนเช้า คุณวีบอกว่าภาพนั้นเนี่ยมันกลายเป็นภาพที่ติดตาคุณวีมาตลอดเลยนะครับจนถึงทุกวันนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นคุณวีก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้กับครอบครัวเขาฟัง ทุกคนก็ตกลงกันว่างั้นเรามาทำบุญใหญ่ให้ตาดีกว่า ก็เลยนิมนต์พระมาสวดแล้วก็ถวายสังฆทานชุดใหญ่เลย ยายมาลีแกก็จุดธูปบอกตาสมว่า ช่วยดูแลครอบครัว แล้วก็ดูแลลูกๆหลานๆด้วยนะ อย่าให้อะไรไม่ดีมันเกิดขึ้นกับพวกเขาเลย แล้วยายมาลีก็ปักธูปลงไว้ตรงโคนต้นมะม่วงนั่นแหละครับ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นเนี่ยตาสมแกไม่โผล่มาอีกเลยนะครับ เหลือแค่ความทรงจำแล้วก็ความน่ารักของแกที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยยังคงคิดถึงอยู่ แต่ก็ยังมีเรื่องเล่าจากคนแถวนั้นปะปลายเหมือนกันนะครับว่ายังเห็นแกอยู่ ตรงนี้คุณวีเองก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าชาวบ้านหรือคนแถวนั้นเนี่ยเขาเห็นจริงๆ หรือเขาคิดไปเองอุปโลกไปเอง แต่ถ้าเห็นคุณวีก็สงสัยว่าเขาอาจจะคิดไม่ดีหรือเปล่า เพราะคำขอของยายมาลีเองที่ปักธูปไว้ตรงต้นมะม่วง ว่าให้ช่วยดูแลครอบครัวด้วยนะ อย่าให้อะไรไม่ดีเกิดกับพวกเขาเลย นั่นอาจจะกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่ที่เห็น ลึกๆแล้วเนี่ยอาจจะมีความคิดที่ไม่ดีหรือเปล่า โอ้คุณผู้ฟังครับ พอเราฟังมาถึงตรงนี้เนี่ย ผมเองก็ยังรู้สึกถึงความผูกพัน กับบรรยากาศวังเวงบางอย่างที่ยังคงค้างอยู่ในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ พูดถึงแล้วบางทีความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ย มันก็อธิบายกันได้ยากเหมือนกัน เพราะแต่ละครอบครัวก็คงมีความผูกพันแล้วก็การแสดงออกที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะเมื่อมันเกิดขึ้นในบ้าน ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันทุกวัน กับคนที่เรารักแล้วก็ผูกพันมาทั้งชีวิต มันยิ่งทำให้เรื่องนี้ทั้งดูลึก ทั้งดูเศร้า แล้วก็น่าติดตามไปด้วยเลยนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยการที่คุณตาสมแกกลับมาแบบนี้ มันมีความหมายอะไรกันแน่ เป็นการกลับมาเพื่อบอกลา หรือว่าท่านไม่รู้จริงๆ ว่าท่านเนี่ยได้เสียไปแล้ว หรือบางทีสิ่งที่ผูกวิญญาณของคุณตาไว้กับบ้านหลังนี้ อาจไม่ใช่เพราะว่าท่านมีอะไรติดค้าง แต่อาจจะเป็นเพราะว่าแกห่วง แกรักแล้วก็แกผูกพันกับครอบครัวของแกจริงๆ แม้ในวันที่ร่างกายของท่านเนี่ยได้จากไปแล้วก็ตาม เอาละครับสุดท้ายนี้ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ มีประสบการณ์หลอนๆกันหรือเปล่า ถ้ามีอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ มาคอมเมนต์เล่าให้พวกเราฟังหน่อย ผมและทีมงาน The Midnight Radio คืนนี้ผีเล่า รออ่านทุกเรื่องราวจากทุกท่านอยู่เสมอครับ และเช่นกันครับ ถ้าหากคุณผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเช่นกัน และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆในครั้งต่อไปที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ฟัง สำหรับคืนนี้ ผมและทีมงาน The Midnight Radio คืนนี้ผีเล่า คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ